ว่าปิดก่อนเลยว่ะแม่งรอให้ดาฟอะ หมีหมีเล่นซิมไหมเอ้ยเกมเล่นซิมไหม พี่อยากให้ปล่อย มีมีฟอร์เรนลิกเตอร์ คาฟินี่ลาเวียดีแลก โอเคแล้วอาเรนดอร์คีล่าอลิส อาเรนดอร์ฮะโอเค ได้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  อืม ตัวอะไรเอ่ย แกก็แล้วก็แบร์ซิปไปเลย อืม อืม ตอนไหนอะ อ๋อเออแวะไปแป๊บเดียวไปเซเว่นไง ใช่เพิ่งกดเลยพอดีเขาบอกคอเล่นสิบนาที คีรา เอาเราจะปล่อยซิปฮะ ไม่ถ้าถ้าเราเล่นแกถ้าไม่งั้นคือไม่ถ้าเราระหว่างซิปกับอลิสเรากลัวอะไรอะเออแบนตรงนั้นละ อืม ไม่ทันแล้ว อืม นี่แหละวะ เพนเดียว ไอเพนป่าเบื่อละ ไม่เล่นก็เล่นได้เลยอะแต่คือพี่ทำได้แค่ต้นเกมเว้ยถ้ากลางเกม late game พี่ทำอะไรไม่ได้ แรงมันแรงอยู่แล้วต้องออก full damage ยังไงมันก็แรง อืม เอาไงจะเอาเพย์ first pick เลยเหรอเห็นบอก หรือว่ารอรอไม่ใหญ่ดูตัวอื่นไปก่อนเออคีร่าก็ได้นะ คีร่า งานเข้าอ่ะเอ้ยได้อยู่โอเค จ้ะ อืม อืม มัน pick สอง มาพี่ดาเป็นก็ได้พี่อยากดาวเก่าๆอะ นี่ดีเป็นไรนะ เออเดี๋ยวดาวเก่าๆให้ดู เดี๋ยวอาร์มเออคือเกมใจพี่เล่นเพลงนะเพราะไม่สองคนไอพีทีกับ หมีไม่มีก็ต้องเลือกอ่ะ ใช่เล่น จี บี ไม่ใช่ไอ้นั้นจบไปแล้วมันเล่นแค่สองเกมพอ ไอ้นี่ทีมใหม่ละ ทีมสามทุ่มใช่ เอาไงเพเออน่ะเลือกไปเลยแกก็ ไม่ใจพี่เล่นตัวนั้นหรอโอ้โหไม่อยากพูดเดี๋ยวโยนให้ดูเลย ไม่คือมุมมองพี่อ่ะคือเพนไม่อยากรีบเลือกไงเอ้ยเลือกก็ได้นะเลือกดีแลกอ่ะ อือหืออีกอย่าง แลนเหรอ เอามา พี่ พี่กลัวเตะเราทิ้งวะ อืม นี่ถ้าเดี๋ยวเซียนเป็นพี่พี่เลือกนันตยาว่าคอมโบแกวะ อืมแต่ไม่เอาแบบเหนื่อยเออมันขาตายเกินแลกก็ได้แลกแลกมาแลกมา มาเด็กๆขอเด็กๆขอไม่อยากขัดใจ อืมใช่มันขาตายโดนเทนไถ่นึกภาพโดนเทนไถ่เตะหมุนก็ตายห่าแล้ว เฮ้ยพี่ว่ามัน combo อ่ะวันวันนี้วีโดแล้วมันเออดึงมาแล้วไปถ่ายอัดอัดคืออะไรเงี้ยไม่งยัดรัวๆไอ้บอลอ่ะ ถ้าแกได้ดูบอลบอลนะเอาจริงบอลถ้าโดนเต็มๆนี่ damage ยิ่งกว่าแรต่อยนะ แต่มันก็ต้องแล้วแต่จังหวะบางทีเกมอาจจะแบบฮุกที่โล่งๆเงี้ยพี่ก็ทำไม่ถูกอะ อืม พอพี่ฝึกไอ้นี่แล้วไงฝึกดีแหละไปเล่นสาย damage ไงเพราะแต่ก่อนพี่เล่นสายลด cooldown จะได้ปั๊มท่าสองบ่อยๆแต่ตอนหลังท่าสองมันหากินไม่ได้ก็เลยต้องเล่น damage หน่อย อืม เนี่ยตอนนี้ให้หมีให้หมีคิดว่าจะให้หมีเล่นฟอร์เรนอะ หมีหมีฟอร์เรนพีทีก็คาเฟนี่ไปเลย ตอนนี้มันขาดอะไรฝ่ากลาง จี้อะไรอะ ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้ได้ยินอะไรเมื่อกี้จี้อะไร จี้ป้าไม่ว่าจะจี้ป้าหรือว่าจี้กลาง ฮะแก offlane เฮ้ยทำไมพี่ได้ยินเสียงเหรออ๋อบอล อือฮึ อาจี้อะไรดิ จีป่าหรือจีออฟไอจีป่าป่าหรือกลาง อืม กลางมันมีคิซซี่อ่ะที่พี่ที่พี่ไม่ชอบเวลาเจอ ไม่คือมาตรฐานอ่ะคือคิซซี่มันเคลียร์ไวกว่าแรงไงมันเลยเติมเกมไวกว่าแรงมันเลยตามไม่ทัน <coughs> เอาเลย น่ะพอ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 กันลิเลียมันได้เรื่องต่อแต่ว่าเคลียร์พอๆกันแล้ว อืม ไม่ชอบอะไรมากกว่ากันดวงกับสิบ หรือว่าแบนตัวที่เกมเกลียดอะแบนเพลงไปเลยเออง่ายดี แต่เพลงก็น่าทำอะไรยากนะนอกจากว่าเออ เออแต่เพลงเพลงแก้แก๊กได้นะเวลาแก๊กโดดอะกดท้าสองปุ๊บแก๊กเออเลย เออแบนโอเมนด้วย เออก็จริง งั้นแบนอะไรอะถ้าตามหลังพี่พี่คิดว่าพี่จะแบนดวง แต่ซิลก็น่าสนไงเพราะว่า นั่นแหละจังหวะนะ อ่ะด้วงเลยนะ เออตาเดียวพอไม่ไรแพ้แพ้ เออ แพ้แพ้ไม่ไรเดี๋ยวตาอีกสองตาให้แบคเคียว เครียดเลยแบบแบกกุมเขามากแล้ว อืม คุกเทมันเลยบอกเลยคุกคุกกิวกอนมาเลย เออ ไม่ยีบหรอกมีเกียวกอแล้วนอกจากกิวกอป้า อืม อืม มีทีมเราบ้ายอเล่น แต่มันเล่นนะตัวมันเจอพวกซีซีมากกว่าสามก็สบาย อืมดีเหลีย ใช่มันมีอันตีหลบได้ เออเพราะมันยังไม่มีสี่ เอามาเลยเอาตัวเมนฝีมือเลยคาเฟนี่พี่ ฮะ ไม่เอาอะ ถ้าไม่งั้นก็สไนด์ อืม ยากอีกงั้นพี่อยากได้อะไร อืมใช่ คิดหนักเลย อืมตอนแรกคิดว่าจะพี่เล่นโมเลย ไม่ใช่ห้ามใช้ห้ามใช้ไซเกิลใช้ได้เราก็บอกทำไมจะใช้หนักไหมเออมันปรับแพ้ได้ป่ะเออ ว่าแล้วมันต้องเอาลง อืมอ๋อถ้าไอ้ฝ่ายเลี้ยวสามนี้นะ อืม เอาจริงด้วย ใช่ โหดไหมทีมเนี้ยอ๋อไอทีมนั่นใช่ไอลูกมาริโอเห็นมาริโอฮะ ต้นน้ำโอ้ถ้าวิธีฟอร์เรนชนะไปแล้ว เออโหกำลังจะกดเลย เอา อ๋อ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกมตายพี่ดูแมปให้ว่ามันอยู่ตรงไหนกัน หายไปละ อ้าวคนเราก็อยากชนะป่ะ โอ้นึกว่าเครื่องจะค้างไปแล้ว มันมันแอบเลทประมาณสักห้าวีได้มั้งเออเท่าที่ดูอะ เอาไม่เลทหรออ๋อไม่มันไอ้นี่มันโสดแล้วไอ้นี่เราเข้าเกมก่อนไอ้นี่ประมาณสองสามวิอะ แกไงเออเดี๋ยวแกดูดูดูดปุ๊บตายหมดเลยโอ้โห มันกลัวเกินเหตุไปมีขนาดมีเทนไถ่ยังไม่กล้า เออเรามีตัวตุ้มตามเลยเราตัวใช้ฝีมือ แกคุณไม่โดนก็แพ้อะเออแค่นั้นนะ นะ อืมอย่ายืนโชว์ เงียบนะแถวขวาแถวขวาเตะเตะส่วนบูโดนมัดหนึ่ง มองแล้วดีแล้วหัวร้อน นี่เรียอยู่กลางเนอะ อยู่ก่อนลงเลนล่างแล้ว เอ้าโดนโทษทีอ่ะพี่ไอ้นั่นไปแล้ว มีสองอ่ะกำลังไปกำลังไปเทโซนบูนะ ใช่ปล่อยมันสองอะมันจบบนนะ ที่เคลียร์ล่างเลย ใช่รู้ฟาร์มเร็วกว่า เตะเอา แตกนี่บอกแล้วเป็นไงล่ะ เออฮุกฮุกร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ยไอ้ลิเลียไปเล่นฟอร์เลยนะเออมันอยู่เอลซ้ายละ กลางกลางสองตัว ไอเทลงล่างนะมันจะไปการบ้าน ไอลุกลุกจบบนนะ เทนเทนเออเดี๋ยวพี่ ฮุกเลยมะเออฮุกว่าเอา รอรอรอไม่ต้องกลัว กลับบ้านลง เดี๋ยวตีเล็กอ่ะ เอาไปเลยพี่กลับบ้านแล้ว ฝากเคลียร์กลางด้วยลูกเล่นบนนะ ล่างสองตัวไอเทนหายระวังด้วย ไม่พี่ได้เงินจากเฟิร์สบ้านไงให้เราดีกว่า ไม่รู้รอเล่นมังกรเลยนะไอคิวกอนมากลาง โอเคโอเคไปเล่นมังกรเล่นมาเล่นเล่นมังกรเล็กสามตัวไอ อาร์มไปนู่นนั้นอาร์มเล่นไปเลนล่างอ่ะเดี๋ยวไป เคลียร์กลางอ่ะ มันเล่นมังกรเล็กอยู่รู้ไอ้นี่นะใครเรียกผม ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ไอ้รู้มาเคลียร์กลางนะบาบูเกิดนะ มีใครโลป่ะจะได้ไป ไม่ไม่งั้นก็รอเกมฮุก เตะโดเตะเจ็บเตะเจ็บ เรียบร้อย knock up แล้ว knock up แล้วเตะกลับมาแล้วเอาเร็ว ตายเออสวย ลงมาโป๊มันหนึ่งไม่โดน เดี๋ยวเคลียร์กลางให้ โอเคไม่เป็นไร ไอ้รู้เข้าฟาร์มฟาร์มบัว เจ้าเอาใครอะ พี่ว่ามันมัน บูเพิ่งตายอะโอ้โหกดสปินเลยเหรอ เอ้ยโหมาตัวบางว่ะแม่งโคตรหล่อมาเอาตัวบางคีบอะ เลียร่าเลียร่าเจ็บมากนะหนึ่งขีด ไอ้คิวกอนอยู่บนเดียวไอ้ระวังด้วยรู้มันจบบนมันเป็นฟาร์มแดงต่อ นั่งนี้ได้นะไอ้แต่ลีเลียมันเจ็บแบบมันคงกลับบ้านไปแล้วล่ะ ใช่ โอเค เล่นมังกรไม่ผิดอะพอมันเสียไอ้เตะเตะมาล่างเทโซนบน มันเรียกฮายาเตะถอยแล้ว เฮ้ยมันไม่ยอมถอยอ่ะ เออมันเอาจัดอ่ะ อืมไม่ไรไม่ไร รออยู่ โอเคสวยบนสอง อืมมันไอ้นี่อ่ะมันมันมันพุ่งท่าสองพอดีอะลีเลียมาล่างแล้วนะเดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้ ระวังนะเอลไซหน้ามีอยู่ทีมงาน โอเคคิวก็รู้มาเคลียร์กลางผมกำลังไปล่าง ไปอยู่ไปอยู่ผมมี skill ครบเลย ตายเตะเทละ อุ้ยสวยปะ โปรฟิล โอเคโอเคผมโป๊กเตะหน้าแดงเตะหน้าแดง knock up แล้ว โดน อะไรไม่มีเหรอฮะอ้าว อืมโอเคกลับบ้านแล้วผมเหรอ บัฟเพื่อน damage อ๋อ ได้ได้ได้ อืมห้ามสองตัวสลับสลับเลยเลยพี่ดี โอเคได้ได้เอาเลยเอาเลย กำลังไปบนกำลังไปบนกี่กอนหน้าสลับเลยแล้วมันอ้อมใหญ่ ไอ้กิวกอนยังการบนนะ โอเคโปได้มันหนึ่ง เทนถ่ายแล้ว โปเทเทตายแล้วเทตายแล้วตีสดเลยสวย โอเคโอเค แดงตายแล้วใครจ้วงแดงทีเออสวย อ่ะเอา ปาเอ้ยกำลังไปซ้อนเอามันถอยมันถอยแล้วมันกลัว <laughs> พี่ตีป้องกลางฟรี กลางไอ้ลูกลูกครึ่งหลอดนะลูกครึ่งหลอด มันสบายเลยพี่ทียิงยาว แดงดักได้มีตัวหนึ่ง สองตัวสองตัวแดงสองตัวสวย บูมันหรือเปล่ามีปะ เดี๋ยวเล่นป้องกันนะลูกอยู่กลาง น็อกอัพแล้ว กดตีแล้วลูกอะลูกตายหูแรงจังวะ เอาเรื่อง เราไปช่วยบนนะ โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่มาได้ ไม่ได้เหรอ damage ขาด แตกสวยพี่ผมกลับบ้านพี่ผมลบ เอาเลยพี่ เล่น dark ต่อได้เพราะคีร่าเราคาตั้งแต่เออ dark มันยังไม่เกิดนะไม่เรา dark เกิดก็คือเอาเลย แป๊บนึง สามทุ่มครึ่งเองทำไมรีบเบิร์ดเลย กลางสามตัวนะ ไปเล่นล่างต่อไอเกมเอ้ยหมีหมีต้องสลับเลยแล้วหมีต้องไปเล่นบน โอเค รอรอฮุกบูเอ้ยเนี่ยฮุกได้เนี่ยฮุกคนละทีสองที ตีสดเลยพี่พี่เอาเลยพี่ผมไม่ใช้ ไอ้คิวกอนมาเอาได้ knock up แล้ว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานวดได้เนี่ยดูเห็นป่ะพี่ต่อยแค่ไม่กี่หมัดมันเจ็บแล้ว เทมาเทมาเอาได้ ตาย ลีเลียโปรฟรีไม่คือตัวมัน late game มันเยอะไงมันมันจะเอาลุงมาแบกต้นเกมมากลางเกม เราเลยแบบเล่นอย่างนี้ได้เลย เรา เนี่ยไหลป้อมอย่างเดียว อยู่พื้นที่ไปเออ ดูไว้มาเคลียร์ล่างอะ อยู่ก่อนอยู่ล่างด้วย ดูดิไม่กล้าเข้าเลยเดินวนไปวนมา โอเคสวยเคลียร์กลางต่อ เฮ้ยสวยอืมคิวกอนติดละ ใจเย็นใจเย็นอ่ะเดี๋ยวตาย โป๊กอยู่โป๊กอยู่ นวดพอ อืม โอเคดาร์กได้จังหวะเนี้ย ได้ได้ได้ ตีอะไรมาก่อนเลยค่าเวลา อืมของจริงอ่ะ อืม ตาวโตยังไม่ติดเลย โอ้ยได้ได้ได้ ตายละ เออ <laughs> อยู่ดีต่อให้ใช่ป่ะเกมมันยากไปใช่ไหม เออไม่เป็นไร แต่ไม่จริงมูลามันโซโล่ได้มันมี skill พิวต้องสอง skill ใจเย็นเราเราต้องเล่นบวกเยอะๆเลือกเลยกะบนกลางล่างเดี๋ยวโซนให้จุดหนึ่ง โอเคได้ได้เดี๋ยวพี่เคลียร์บนให้ ได้ได้ ระวังนะตอนนี้เราแย่งคนละที่นะเราต้องเล่นเป็นช่วงๆของมัน คิวกออยู่บนนะ โอฟรีอยู่ โอครึ่งหลอดแล้วคิวกอละ คิวกอเจ็บมากหน้าแดงแล้ว บนสามตัว โอฟรีอยู่พี่พี่พี่มันโปกลางพี่ ไม่โดนไม่โดน โดน อุ้ยไม่โดนคิวกอติแล้วนะเคลียร์กลางไปแล้ว เคลียร์บนอยู่เพราะว่ามันมีเด็กบนเราต้องเล่นตามจุดที่ว่ามันมี คิวกอมา ครึ่งหลอดละ ป้อมบนได้ฟรี ครึ่งหลอดละ ป้อมกลางได้สวย ได้จบเลย ตายเต็มหมุนว่าว อืมแตก สวย เดี๋ยวบอกว่า toxic จังวะทีมนี้ อืม ง่ายอะคือมันจิตวิทยาได้ใช่ป่ะตอนตอนเกมมายืนหน้าป้อมใช่ป่ะมันเดินถอยหลังป้อมหมดเลยไม่ให้ใครกล้ามาเคลียร์ เออใช่ฮุกไม่โดนก็จบแต่ถ้าฮุกโดนก็ได้เห็นปะมันกลัวเลยตอนหลัง ได้ตอนที่ฆ่าสองสามตัวแรกอะได้เกมล้วนๆเลยเกมฮุกมาให้ฆ่าง่ายใช่ไหม อืม อืม อีกสักครั้งได้ไหม